โหน่งเผยสาเหตุเท่งไม่เข้าบ้าน 4 เดือน เคยเป็นที่พูดถึงกันอย่างมากหลังจากที่ไม่เข้าบ้านนานเกือบ 4 เดือนสำหรับเท่งเถิดเทิง หลังแม่มาลาภรรยาจับพฤติกรรมได้ แต่ถึงอย่างนั้นปัจจุบันทั้งคู่ก็ปรับและเคลียร์ใจกันเรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้หากย้อนกลับไปช่วงราวๆปี 2562 เกือบ 3 ปีที่แล้ว เมื่อเท่งเถิดเทิงไปออกรายการหม่ำจกมก ตลกร่วมวงการก็ไม่วายถูกถามว่าทำไมถึงไม่เข้าบ้าน แต่เจ้าตัวเท่งเถิดเทิงก็บ่ายเบี่ยง และเลี่ยงจะตอบคำถาม จนกระทั่งโหน่ง ชะชะช่าโทรเข้ามากลางรายการพร้อมเผยว่าเท่งเถิดเทิงไปอาศัยอยู่ที่บ้านของเขาเอง อีกทั้งยังแซวกันไปมาว่าคุณโหน่งลืมกุญแจบ้าน จนผมต้องนอนนอกบ้านเลย คุณทำแบบนี้จะไม่ให้ผมเข้าบ้านคุณใช่ไหม บ้านคุณเองแท้ๆ แต่ไม่เคยอยู่เลย จนผมจะเป็นเจ้าของบ้านอยู่แล้ว จนกระทั่งโหน่ง ชะชะช่าลั่นว่าโตๆกันแล้วเตือนไม่ได้ ผมก็เคยผ่านจุดนี้ คุณหม่ำคุณก็เคยผ่านมาแล้ว ผมก็ประมาณปีกว่าของพี่ 2 ปีใช่ไหม ขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsroom.info ขอบคุณค่ะ